สวัสดีครับพี่น้อง TAXBugnoms ครับคลิปนี้เราอยู่ที่สภาวิชาชีพบัญชีครับแต่ไม่ได้มาคนเดียวครับเพราะคลิปนี้เราจะมาสัมภาษณ์นายกสภาวิชาชีพบัญชีครับถึงประเด็นในการทำงานต่างๆและก็สำหรับนักบัญชีหลายท่านครับเรากำลังจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นครับจะเป็นยังไงจะเป็นแบบไหนถ้าพร้อมแล้วฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณวรวิทย์ เจนธนากุลนายกสภาวิชาชีพบัญชีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คำถามแรกครับท่านหน้าที่ของนายกสภาวิชาชีพบัญชีในปัจจุบันมีอะไรบ้างครับ
ครับจริงๆนายกสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์ก็เป็นพูดง่ายเป็นตำแหน่งผู้นำในองค์กรที่จะทำงานร่วมกับประธานด้านต่างๆมีทั้งหมด6ด้าน
ครับ
เพื่อมาขับเคลื่อนงานให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ แล้วก็พันธกิจแล้วเป็นการยกระดับการพัฒนาวิชาชีพเนี่ยให้เป็นที่ยอมรับและที่สำคัญขอให้เกิดประโยชน์กับผู้สอบบัญชีทั่วไปเพราะอันเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในเรื่องเครือข่ายเป็นว่าให้กำกับส่งเสริม อะไร
สนับสนุนสิ่งที่ควรจะเป็น
สิ่งที่เป็นประโยชน์กับ
ใช่
สมาชิกเราต้องสนับสนุน
ในมุมของฝั่งนักบัญชีเองครับท่านทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าทุกคนก็นักบัญชีเราก็จะมีอายุแต่มากจนถึงน้อยเพิ่งเข้าสู่วงการแบบนี้ครับจะได้รับความช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนจากทางสภาวิชาชีพบัญชีด้านใดบ้างยังไงบ้างครับ
สมัยนี้นักบัญชีก็โชคดีที่มีเทคโนโลยีเข้ามาแบ่งเบา
ครับ
ไอ้งานพวกนี้เหมือนกับงานแรงงานลดลง เราก็ต้องมาพัฒนาใช้ skill ด้านอื่นเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับวิชาชีพแน่นอนสภาทำไงครับก็ต้องจัดอบรมฝึกอบรมมี tool อะไรใหม่ๆต้องมาแนะนำเพราะเราต้องดูแลสมาชิก สภาไม่ใช่ของกรรมการแต่ละยุคเป็นของสมาชิกท่านที่ผมทราบก็80,000กว่ารายนะครับอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญครับ
ครับก็คือแปลว่าดูแลสมาชิกให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยเหลือ support ในทุกๆด้านนะอย่างในเรื่องการฝึกอบรมก็เรื่องนึงแล้วก็มีเรื่องอื่นอีกมากมาย
ถูกต้อง จริงๆก็มีเยอะนะครับ ก็สิทธิพิเศษอย่างเช่นมาเป็นสมาชิกสภาแล้วเนี่ยนะเราจัดฝึกอบรมก็ต้องให้เครดิตกับสมาชิกเช่นมีการส่วนลดค่าฝึกอบรม เพราะการฝึกอบรมจริงๆสภาก็ไม่ได้ว่าเป็นองค์กรที่แสวงหากำไรแต่ก็มีรายจ่ายในการจัดแต่ละครั้ง เราก็การจัดแต่ละครั้งก็ไม่ได้มุ่งหวังกำไร เพียงแต่ต้องหาวิทยากรที่มีความรู้กับเรื่องนั้นๆมาให้กับสมาชิกได้สละเวลาการทำงานก็ตามได้การหนุนจากห้างร้านก็ตามหรือองค์กรก็ตามมาแล้วต้องให้เขาได้ประโยชน์และเขาจะได้นำไปใช้ประยุกต์กับองค์กรและกับประเทศได้
ทีนี้ในระหว่างที่ท่านเป็นนายกอยู่ครับมีโครงการอะไรบ้างที่รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เป็นโครงการที่ภาคภูมิใจแล้วก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
ได้ทำจริงจังตอนแรกเข้ามานี่วางแผนไว้ว่า เราจะทำโน่นทำนี่โดยเฉพาะ เราจะไปเยี่ยมสาขา เพราะว่าเรามีสาขาทั่วประเทศ
ครับ
ซึ่งเราได้รับบนบ่อยๆว่าสาขาต่างจังหวัดเหมือนกับ สภาไม่ได้สนใจ ผมเนี่ยจะจัดไปตอนที่หลุดโควิดเนี่ยผมไปเกือบจะครบแต่ครบเป็นภาคนะครับไม่ได้ครบทุกจังหวัดแต่ถ้าได้รับโอกาสเนี่ยผมก็จะทำสิ่งที่ตั้งใจเพื่อไม่ให้เขาห่างกันเขาเรียกว่าโครงการบอร์ดสัญจร
ครับ ก็แปลว่าการทำบอร์ดสัญจรช่วยให้ สภาวิชาชีพบัญชีโดยรวมของทั้งประเทศเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่
แล้วก็ได้รับความใส่ใจไม่ได้แบบแค่อยู่ในกรุงเทพเท่านั้นแต่ทุกที่ก็คือสามารถจะกระจายความรู้ความเข้าใจหรือว่าอัปเดตอะไรใหม่ๆกับนักบัญชีทั้งหมดได้หมด
ใช่ ใช่ เพราะงั้นเขาจะเห็นว่าเขาจ่ายแล้วเขาไม่ได้อะไร วันนี้เทคโนโลยีเราสมัยใหม่ออนไลน์อะไรก็ได้แต่การไปพบกันต่อหน้าพูดกันเห็นหน้าดูท่าทางพูดจริงใจและจริงใจอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกในต่อคณะกรรมการแต่ละสมัยที่เข้ามานะครับ ผมเข้ามาเนี่ยเผอิญได้ รับความร่วมมือจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่กระทรวงพาณิชย์ เราก็ทำเรื่องการนำส่งงบการเงินผ่านระบบ DBD e-filing นะครับอำนวยความสะดวกให้กับผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนะฮะใช้ระบบการบริการของสภาเนี่ย โดยพัฒนาฟังก์ชันใหม่ๆคือแจ้งรายชื่อธุรกิจ นะเพื่อสอบบัญชีเนี่ยสามารถตรวจสอบงบการเงินนี่บุคคลที่นำส่งต่อ DBD ก็คือ
ครับ
กรมพัฒนาธุรกิจนะครับที่สำคัญที่ทำบนตรงนี้พอผมเข้ามาก็ได้ยินบ่อยๆว่าผู้สอบบัญชีบางคนโดนปลอมแปลงลายมือชื่อ
ใช่โด
พบ
นเอาไปใช้โดยที่ไม่ได้ลงลายมือชื่อจริงอย่างเงี้ยเยอะมาก
ใช่ไอ้ลายมือชื่อนี่ปลอม
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ที่รับ DBD ก็ไม่รู้ว่า
ไม่มีทางรู้อยู่แล้วด้วย
เพราะมันพิสูจน์การพิสูจน์ลายมือชื่อเป็นเรื่องลำบากเพราะเราก็พยายามจะทำเรื่องนี้
ใช่ครับ
จะทำให้มันดีขึ้นตอนนี้ก็ทำไปได้ดีระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ต่อไปก็พยายามจะคุยว่าทำยังไงให้มันได้ให้เขาเรียกว่าเกินร้อย นะท่านทำได้แล้วก็ที่สำคัญผมก็เผอิญผมได้เป็นผมเข้ามาวาระนี้นะครับ ในฐานะนายกสภาวิชาชีพบัญชีเนี่ยผมได้เป็นประธานสมาพันธ์อาเซียน
ครับ
ก็คือสมาคมนักบัญชีอาเซียนนะฮะตัวย่อๆเรียกว่าอัลฟา
เอาว่าใช่ครับ
ซึ่งจริงๆ20 ปีหมุนมาทีมี10 ประเทศประเทศละ2 ปี
ครับ
ผมเองก็เข้าไปร่วมไม่ว่าอัลฟาก็ตาม IFAC ก็ตาม ICMA ก็ตาม AICP ตัวย่อเยอะมากครับ
ครับ
นะครับ
ฮะ
โดยเฉพาะอัลฟาเนี่ยวาระที่ผมเป็นเนี่ย เป็น2 ปีก็คือ
ปี 6566
ปีนี้ 6566 ผมก็พยายามจะเสริมสร้างระบบไองานระดับนานาชาติ ที่จะเรียนคุณเก่งทราบว่า เราสร้างคนเก่งในประเทศเยอะแยะถ้าเราไม่ส่งออกไป เราก็แยกงานกันทำไปเรื่อยทำไมเราไม่ทำเหมือนสิงคโปร์ ส่งคนเก่งเราไปทำอาเซียนเพราะอาเซียนเป็นประเทศที่ใกล้เคียงเราความเป็นอยู่ไม่ต่างกันและที่สำคัญที่สุด มีนักลงทุนที่ไทยไปลงที่นั่นผมเชื่อว่าถ้าเรามีนักบัญชีที่พร้อมศักยภาพพร้อม ความรู้ก็ตาม ภาษาก็ตามผมเชื่อว่าเขาอยากใช้
ครับ
คนไทยช่วยดูแลธุรกิจให้เขา
ครับ ทีนี้คำถามง่ายๆคือท่านมองว่านักบัญชีไทยมีศักยภาพพอเพราะจริงๆต้องบอกว่าในมุมผมบางคนก็จะบอกว่านักบัญชีไทยไม่สำคัญนักบัญชีไทยทำแค่งบการเงินก็พอไม่ได้ใช้ข้อมูลธุรกิจจริงแต่ในมุมจริงๆแล้วมองยังไงฮะ
ครับผมเองมองต่างกันผมว่าคนไทยละเอียด ท่านจะเห็นว่าเรา ผมเอาพื้นๆนะ
อืม
ผลไม้เราประดิษฐ์ประดอย
แกะสลัก
นั่นในจานแกะสลักสวยๆงามๆเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าคนไทยเนี่ยไม่ว่าทำอะไรเนี่ยมีทักษะมีความละเอียดอ่อน แน่นอนนะครับมันก็สอดคล้องกับเรื่องบัญชี การเงินเนี่ยเราเป็นผู้จดแต้ม
ครับ
จด การกระทำของบริษัทต่างๆเพื่อมาโชว์สุขภาพของบริษัทในด้านการเงินเป็นอย่างไร
ครับ
ผลประกอบการเป็นอย่างไร ซึ่งอันนี้เป็นส่วนสำคัญเพราะผมเชื่อว่า เรานี่มีศักยภาพพร้อม
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งแน่นอนนะเมื่อกี้เราบอกว่ามีศักยภาพแหละแต่ว่าสิ่งที่กลัวเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเทคโนโลยีครับเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอย่างทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเกิด AI ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยซึ่งบัญชีก็น่าจะเป็นอาชีพหนึ่งที่ค่อยๆถูก disrupt ไปเรื่อยๆในมุมมองศักยภาพเมื่อกี้กับเทคโนโลยีเมื่อกี้ครับมันมีผลยังไงกับนักบัญชีและนักบัญชีควรจะต้องปรับตัวยังไงบ้างครับ
จริงๆ เทคโนโลยี disrupt ทุกวิชาชีพแต่ไม่ได้
ครับ
disrupt วิชาชีพ disrupt ขั้นตอนในการทำงานบางเรื่องแค่นั้น
ครับ
อย่างที่ผมเรียนคุณเก่งว่าตอนต้นเนี่ยผมต้องลงบัญชีทุกรายการเดบิตเครดิต
อืม
ไปบัญชีคุมไปปิดงบ เดี๋ยวนี้งานพวกนี้เราไม่ต้องทำ
ครับ
มันเป็นงาน labor
ครับ
ถามว่าเราไปใช้ทำอะไรครับเราต้องเป็นนักวิเคราะห์อย่างที่ผมเรียน เราสามารถอ่านเราต้องรีบอ่านไอ้งบการเงินก่อน หรืออ่านในสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน AI ออกมาปุ๊บเราอ่านได้เลยแล้วมีอะไรผิดปกติเราต้องวิ่งไปหา
อือฮึ
ผู้บริหาร สร้างตัวเองเป็นคู่คิด
อือฮะ
ไม่ใช่เป็นนักลงบัญชี
อืม
เราต้องเพิ่มมูลค่าผมเชื่อว่าถ้าเราทำได้อย่างนี้ผู้ประกอบการธุรกิจต้องชอบแน่
เพราะว่าเราอ่านข้อมูลได้
ใช่
ว่าแค่ว่าเราไม่ต้องลงข้อมูลเองให้เสียเวลาแต่เราเอาเวลานั้นมาพัฒนาในการอ่านหรือวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อที่จะนำเสนอต่อผู้บริหารแล้วก็เป็นการอัปเกรดในตัว
ถูกต้อง
ซึ่งแน่นอนถ้าไปลิงก์กับเรื่องเมื่อกี้ AI ด้วยเราพัฒนาตามเทคโนโลยีได้เราพัฒนาภาษาได้เราก็มีโอกาสเติบโตได้
ใช่อย่างนี้เป็นเรื่องจริง ถ้าไปดูหลายๆธุรกิจ เราไม่ต้องไปทำทุกอย่าง
อย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปเลยเพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าไม่ว่าเทคโนโลยีทุกระบบไม่ได้ disrupt วิชาชีพ disrupt งานบางอย่างของ
วิชาชีพ
วิชาชีพ ช่วยไม่ได้ disrupt ช่วยดีกว่า
ใช้คำว่าเอาช่วยดีกว่า ครับอีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้ไหนๆมานักบัญชีแล้วผมพาไปอีกเรื่องหนึ่งคือคนรุ่นใหม่เราจะได้ยินคำพูดเสมอว่าคนรุ่นใหม่หรือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่ค่อยอยากเรียนบัญชีหรือว่าเรียนบัญชีแล้วอาจจะทำงานไม่ตรงสายในฐานะที่ท่านนายกเองแน่นอนจบปริญญาด้านบัญชีมาเป็นนายกสภาวิชาชีพบัญชีด้วย มีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ
ผมเชื่อมั่นว่าถ้าไปถามคนที่ประกอบวิชาชีพสายนั้นๆอยู่แล้ว บางคนก็จะบอกว่า ผมจะไม่รู้ผมเรียนอย่างนี้
ใช่ครับผมก็พูดแบบนั้น
ผมไม่รู้อย่างนี้
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกวิชาชีพเนี่ยนะผมก็มีคนเข้าคนออกทุกวิชาชีพมีส่วนสำคัญ
ครับ
เพียงแต่เราต้องปรับตัว
อืม
เพราะสมัยนี้อย่างที่คุณเก่งพูดเรื่อง AI เข้ามาเนี่ยนะไม่ได้มาดิดับยังไงวิชาชีพยังต้องการ
ครับ
อย่างบอกว่าเราต้องสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นนักวิเคราะห์ เป็นนักบริหารความเสี่ยง
ครับ
ช่วยผู้บริหารธุรกิจให้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้ท่านเตรียมตัวหรือมาบอก บางเรื่องเราไม่รู้แต่ตัวเลขมันบอกนักบัญชีจะมีจุดอันหนึ่งจุด เรื่องก็คือว่าเวลาธุรกิจเดินไปแล้ว2 ปีจะขอดูย้อนหลังข้อมูลเนี่ยสมัยก่อนผมต้องไปตามเก็บ เดี๋ยวนี้เรากดเข้าเครื่อง
มีข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้ว
ให้ได้ เราเตรียมข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วให้ได้เร็ว
ครับ
นะฮะแล้วจริงๆแล้ว องค์กรใหญ่ๆ จะมองนักบัญชีเนี่ยเหมือนเป็นผู้บริหารถ้าคุณเก่งสังเกตดูนะไปดู CEO ต่างๆเนี่ยเติบโตมาจากสายบัญชีเยอะนะ
ใช่เป็น CFO CFO
แล้วสายบัญชีเนี่ยจะ ไปสายไหนก็ได้
ครับ
นะฮะ ไปการเงินก็ได้ไปอะไรก็ได้อยู่ที่ว่าท่านเตรียมตัวพร้อมอย่างไร
จริงๆอาจจะเป็นแบบนี้ไหมครับที่ท่านพูดมาอาจจะมองว่าจริงๆแล้วบัญชีเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถเติบโตต่อยอดได้เพียงแต่ว่าจุดในการตัดสินใจมันอาจจะไม่เหมือนเมื่อก่อนคือเมื่อก่อนเรียนแล้วอย่างที่เมื่อกี้บอกไปคือเรียนเพื่อทำงานหางานแต่เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดก้าวสู่กระโดดในอาชีพอื่นหรือเป็นบันไดไปสู่ด้านอื่นๆแล้วก็เปิดโอกาสเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันในมุมของนักบัญชีเมื่อก่อนกับตอนนี้คือทักษะที่ต้องปรับตัวเสมอแล้วก็ภาษาเมื่อกี้ที่พูดเพื่อหาโอกาส
ใช่ ใช่ ใช่
ซึ่งถ้าพูดกันเพื่อความแฟร์คือทุกอาชีพต้องเป็นแบบนั้นแหละ
เป็นอย่างนั้นครับ
ใช่ไหมครับทุกอย่างมันต้องปรับตัวอยู่แล้ว
ไปถามได้เลยทุกอาชีพ
ใช่
เราจะเห็นมาอาชีพบางคนก็ไม่อยากเป็น
ครับ
มีข้าวมีออกเป็นเรื่องปกติ แต่ทั้งหมดทั้งนี้นั้นเราต้องมีความยึดมั่นถ้าเราเรียนวิชาชีพนี้
ครับ
เราจะอยู่วิชาชีพนี้เราต้องมีการพัฒนาการพัฒนาคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้
ถ้าเลือกแล้วต้องพัฒนาต้องปรับตัวแล้วก็หาทางรอดในอาชีพ
ต้องปรับ แล้วคุณก็ต้องมาอย่างที่สภาวิชาชีพก็ให้ความรู้อยู่เรื่อยๆคุณต้องมาเติมความรู้นะว่าที่จบไปแล้วจะใช้หากินตลอดไปไม่ได้เพราะโลกมัน
อัปเดตความรู้สม่ำเสมอและสภาก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ต้องช่วยเหลือนักบัญชีอยู่แล้ว
ต้องเป็นหน้าที่ที่ต้องเพิ่มพูน
ครับ
ความรู้กับวิชาชีพบัญชีนี้ให้ทันเหตุการณ์
ซึ่งถ้าใครเป็นนักบัญชีก็รู้ว่าเราต้องอบรมตามเกณฑ์ที่กำหนดแล้วก็มากกว่ากำหนดก็ได้ไม่ได้มีใครว่าอะไรแต่ว่าถ้าอยากพัฒนามองหาที่สภาก็มีช่องทางให้เรียนรู้
ต้องอบรม ใช่ ใช่ ใช่อันนี้สำคัญมาก
ครับประเด็นหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนสงสัยและไม่กล้าถามแต่ว่าผมขออนุญาตรับหน้าที่ถามนะก็คือเรื่องของความเกี่ยวข้องกับธุรกิจใหญ่แน่นอนเราทราบกันดีว่าท่านนายกเนี่ยเกี่ยวข้องกับบริษัทธุรกิจใหญ่แห่งหนึ่งก็คือ CPF ที่เป็นผู้บริหารด้วยทีนี้คำถามก็คือเรื่องนี้มีผลกระทบต่อการทำงานไหมครับจะมีความเกี่ยวข้องความเกี่ยวเนื่องอะไรกันยังไงแบบไหนบ้างครับ
ผมเรียนว่า กลุ่มบริษัท CP ขอเอ่ยนามท่านประธานอาวุโสท่านธนิน
ครับ
ท่านให้ค่านิยมที่บริษัทอยู่6ข้อแต่ข้อที่สำคัญที่สุด มีหลักอยู่3ประโยชน์ 1. ทำเพื่อประเทศชาติ
ครับ
2. เพื่อประชาชน 3. ถึงจะบริษัทที่เราไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยเวลามาประชุมในประเทศไทยวาระแรกที่ต้องรายงานคือท่านทำอะไรกับประเทศนั้นจะไม่มาสนใจขอดูผลกำไรขาดทุนไม่ใช่ผู้บริหารในองค์กรแต่ประเทศต้องทำสิ่งเหล่านี้ ก็คือมาสอดคล้องกับข้อ6ก็ตอบแทนคุณแผ่นดินผมมาในสภาวิชาชีพบัญชีต้องเรียนคุณเก่งว่าจริงๆผมทำงานกับสมาคมนักบัญชีและผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแห่งประเทศไทย เป็นที่มาเริ่มต้นของสภา ผมขอเอ่ยนามท่านอาจารย์ธวัฒน์ที่ผมเคารพนับถือท่านชวนผมมาทำได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัส ผมคิดว่าผมจะทำได้ดีและทำได้มากเพราะผมอยู่ในองค์กรใหญ่และองค์กรนี้สนับสนุนในเรื่องของส่วนรวม ภาระในเรื่องครอบครัวเราก็น้อยเราเอาเวลาเนี่ยมาตอบแทน ผมเหมือนกับมาตอบแทนคุณแผ่นดินในวิชาชีพที่ทำให้ผมมีวันนี้และก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ล่าสุดที่ผมเรียนคุณเก่งว่าปลายปี 65 จัดสัมมนาให้สมาชิกฟรี2วันที่เซ็นทรัลเวิลด์ ใช้เงินไป18ล้านบาทผมขอเงินสนับสนุนจากบริษัท ผู้ใหญ่ที่บริษัทผมไม่เอ่ยนามบอกว่าสมควรให้เพราะบริษัทก็ต้องตอบแทนนักบัญชีบริษัทก็เปิดโอกาสผู้บริหารคนไหนทางด้านไหนทางด้านวิศวะไปจะไปช่วย ไม่ห้ามแต่คุณต้องจัดสรรเวลา และบริษัทไม่ได้ส่งไม่ได้บอกว่าส่งคนนั้นไปคนนี้ไป นะครับแล้วผมมาในตำแหน่งนายกสภาก็ไม่มีบทบาทในการที่ไปเซ็นใบอนุญาตอะไรการสอบเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตก็มีเจ้าหน้าที่ทำ
คือทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมัน
มันมีครับมันมีจะเป็นสำนักงานบัญชีต้อง ที่สภารับรองผมก็ผ่านเจ้าที่มาผ่านนายทะเบียนมาผมก็ลงนามให้มันครบถ้วนแค่นั้นเอง ผมไม่มีสิทธิ์ที่ว่าเอ๊ะเอาของเพื่อนผมมาใส่ไม่มี มาตรฐานการบัญชีผมก็ไปยุ่งไม่ได้จรรยาบรรณจะลงโทษผู้สอบบัญชีผมก็ไปยุ่งไม่ได้ นะมันเป็นไปตามครรลองเป็นไปตามพรบบัญชี
สุดท้ายท้ายสุดครับแน่นอนนะเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้ง สภาวิชาชีพบัญชีอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงนักบัญชีต่างๆที่เป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าที่ฟังอยู่ตรงนี้ครับมี อะไรอยากฝากบอกไว้บ้างครับ
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทางคุณเก่งให้ผมได้ เชิญชวนนะครับ ปีนี้คณะกรรมการจรรยาบรรณได้ตั้งกรรมการขึ้นมาเลือกตั้งเขาก็เลือกเอาวันเสาร์ที่19สิงหาคม 2566 แล้วที่เขาเลือกก็เลือกที่ทันสมัยนะครับห้องบอลลูน 1-3 ที่ศูนย์ประชุม แห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งเราก็รู้ว่าศูนย์ประชุมนี้พัฒนาใหม่และมีประชุมของเอเปกเพราะฉะนั้นผมในฐานะนายกสภาผู้ในฐานะนายกสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์ยุคนี้ก็ขอเชิญชวนสมาชิกทุกท่านนะฮะแต่ปีนี้มีว่าเมื่อก่อนนี้เป็นสมาชิกได้แต่ท่านต้องเป็นสมาชิกติดต่อไม่น้อยกว่า6เดือนนับถึงวันเลือกตั้ง ถ้าท่านน้อยกว่าท่านไม่มีสิทธิ์อันนี้เป็นระเบียบก่อนชื่อว่าออกก่อนสมัยผมแล้วก็ประกาศไปแล้ว ผมก็ต้องปฏิบัติตามนะครับ ช่วยออกมาใช้สิทธิ์ ใช้เสียงนะครับเพื่อเลือกผู้ที่จะเข้าไปเป็นตัวแทนของท่านที่ท่านเห็นว่าจะเข้ามาพัฒนาวิชาชีพบัญชีให้กับท่านในนามของสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์เพราะงั้นผมก็ต้องขอเชิญชวน สมาชิกทุกท่านที่มีคุณสมบัติครบถ้วนก็คือเป็นสมาชิกติดต่อกันไม่น้อยกว่า6เดือนอย่าลืมครับวันเสาร์ที่19จัดเวลามาที่ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ห้องบอลลูน 1-3 มาเลือกตั้งแล้วก็มาเที่ยวหอประชุม
ครับ
ที่สวยงามด้วย
แล้วทั้งหมดก็เนี่ยครับวันนี้มาถือว่ามาเปิดใจพูดคุยนะครับแล้วก็เชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งนะครับใครที่เป็นสมาชิกสภาวิชาชีพบัญชีนะครับไม่น้อยกว่า6เดือนนะครับอย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับในวันที่19สิงหาคมนี้นะครับที่ห้องบอลรูม 1-3 ครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรวิทย์ เจนธนากุลนะครับนายกสภาวิชาชีพบัญชีมากๆครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณผู้ฟังด้วยครับ
ครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับถ้ามีโอกาสก็จะมาพูดคุยกันอีกแบบนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ